อ่ะ มาดูวิธีการ โครงหลังคาลงครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซุปเปอร์ลิ้มแม็กโครซิ่งครับ มาดูวิธีการยกหลังคาลงโครงหลังคาโครงหลังคาใหญ่เลยครับเนี่ย ใหญ่ครับกว้างประมาณสิบเมตรสิบกว่าเมตร ยกลงทั้งโครงเลยนะครับ ตัดหัวเสายกลงเลย ยกโดยเจ้า SK หนึ่งร้อยสี่สิบขีดสิบเอ็ดครับ แอล ซี โอ้ขาสั้นพี่น้องเครื่องหลังคาไปเลยเนี่ยอยู่ข้างบนหลังคาครับ อุ้ยตีชิงไว้แห้ง ไม่ได้เรื่องเครื่องนะครับรอบเดินเบาครับเนี่ย สวิงไปแล้ว อันตรายมากๆครับ ค่อยๆทำครับ ต้องใช้สติครับสมาธิ เท่าแก่ขับเองครับยกเอง ครับโดยเซเดนครับ ไปนะครับ โอ้ ทีนี้เราก็จะไปเลาะเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวไปนะครับ เอาไป แบบนี้ไม่ได้ครับมันขวางถนนครับ กีดขวางทางจราจร เราต้องเลาะเป็น เอาเหล็กเหล็กตัวนี้ครับ เอาออก เป็นเส้นยาวเลยนะครับ แล้วก็ใส่เทรลเลอร์ไป แล้วก็จั่วครับจั่วเราจะถอดตัดออกแล้วคานตัวนี้คานตัวนี้ครับนี่ไง แล้วก็จะเอาไปเป็นตัวต่างหาก แยกไปนะครับ หน้าจั่ว เราก็เอาไปเป็นตัวอย่างนี้นะครับไม่ไม่ไม่ตัดผ่าครึ่งนะครับเอาไปเป็นตัวเลยไปประกอบใหม่ที่นู่น ตัดรอยเชื่อมตรงนี้ครับ แล้วตอนนี้ก็ตัดออกเป็นตัวเป็นตัวไป เวลาประกอบประกอบง่ายครับ เราก็จะรื้อ นี่ตัวนี้ ตัดหัวเสาครับตัดหัวเสาออกทั้งหกต้น แล้วก็ค่อยๆยกขึ้นนะครับ หรือ มันเป็นร้านอาหารเก่าครับเขา เขาขายให้ แกจะเอาไปทำเป็นโรงรถจอดรถพ่วงรถสิบล้อครับ ตรงนู้นก็เรารื้อเสร็จแล้วครับสองหลังนู้นรื้อออกมาแล้ว หลังนี้หลังสุดท้ายครับ อ่ะเรียบร้อยครับ ลงสู่พื้นอย่างปลอดภัย ไม่ได้ทุบนะครับปูนข้างล่างไม่ทุบเลยเอาไว้แบบนี้เลยทิ้งไว้แบบนี้เลย เวลาเขาจะทำอะไรใหม่ให้เขา เอาเหล็กมาวางแล้วก็ ทำขึ้นได้ใหม่นะครับ ไม่ต้อง ไปทุบให้ อันนี้ครับ ไม่ต้องไปสร้างใหม่สร้างอะไร ง่ายๆเลยไม่ต้องก่ออีกอีก หน้าตรงหน้าต่างก็เอามาประกอบมาสำเร็จก็ใส่เลยเลยนะครับ เหล็กก็จะประมาณนี้ครับไม่หนาครับบางๆ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณสองตันน่าถึงไหมตันกว่าๆเนี่ยสองตัน ไม่ถึงสองตันหรอกมั้ง คลิปนี้ก็อาจจะสั้นๆครับ ไม่มีอะไร บรรยากาศ ตอนนี้ทีมงานภาคเหนือครับร้อนแดดร้อนมากฝนไม่ตกครับวันนี้ สายฟงสายไฟเนี่ย ระบบไฟเขาเดินบนหลังคาเลยนะครับถือว่าทำมาตรฐานครับ แล้วก็แกะออกจากปูนจากฝาผนังครับเอาไปทั้งชุดเลย ลงไปข้างล่างก็ไปรื้อออกใหม่ครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกด แชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ